โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นหอเฮลประจำเดือนธันวาคมชั้นที่หกนะครับอ่ะมาดูกันนะครับบอสคือปรรชันยะนะครับหรือว่าอินทราน้ำนะครับก็ทีนี้ในในห้องสุดท้ายเนี่ย ก็จะเป็น ปัญหาใหญ่พอสมควรนะครับแต่ว่าไม่ได้ยากจนเกินไปนะก็คือมันไอ้สี่ตัวเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่านักถ่วงเวลาหมดเลยนะมันเป็นแบบ monster ทีมรับทั้งทั้งสี่ตัวเลยนะครับก็คือมีลูเซียสองตัวแล้วก็นิกสองตัวนั่นเองนะครับแล้วก็ตัว อินทราเนี่ยก็เป็นสาย defense อยู่แล้วนะครับก็จะฆ่าค่อนข้างยากนะฮะแล้วก็ในห้องแรกเนี่ยก็มีองค์เงียวคิด้วยนะครับแต่จริงๆก็ ในตัวองค์เงียวคิเนี่ยไม่ได้ไม่ได้โหดร้ายกับเรามากนะถ้าเกิดว่าเรา เราดูประมาณเนี้ยก็ไม่ได้ยากมากนะครับ ก็ยังพอที่จะเล่นได้แบบกลางๆแล้วกันสำหรับชั้นนี้นะไม่ได้ง่ายเกินไปแล้วก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับอาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูทีมที่ใช้กันนะครับเราก็จะกลับไปใช้ทีมของอลิสนั่นเองนะครับก็ ออกมาเป็นทีมนี้ฮะก็เป็นเดี๋ยวนะ อ๋อเป็นคิงลมโฮมุนมืดนะครับแล้วก็เป็น แอมเบอร์นะครับอ่าอันนี้ผมใช้ ทีมประมาณนี้นะครับในการผ่านนะครับอ่ะนี้เป็นคิงลม นะครับเป็นคิงลมหนึ่งตัวนะครับแล้วก็โฮมุนมืดนะครับอ่ะอีกตัวหนึ่งเป็น ตัวหนึ่งเป็นแอมเบอร์นะครับแล้วก็ มี เวโรมอสด้วยนะครับเหตุผลที่ใช้เวโรมอสก็คือ อ่ะเพราะว่า เพราะว่าการตีของ monster ในฝั่งตรงข้ามเนี่ยในแต่ละครั้งเนี่ย มันจะทำให้เราติดพิษใช่ไหมอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะมี heal เรื่อยๆจากเวโรมอสนั่นเองนะครับก็เลย ก็เลยส่งผลให้ ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องการตัว heal ที่เป็นตัว heal จริงๆอ่ะที่แบบว่ามันเป็นตัว heal หนักๆอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ได้ต้องการตรงนั้นนะครับเพราะว่าเรามีอลิสในการลด damage ด้วยนะครับก็เลยใช้ทีมนี้ในการผ่านได้นะครับ อ่ะเราก็เหตุผลที่ต้องใช้แอมเบอร์ก็เพราะว่า เราต้องการห้าม heal ในห้องสุดท้ายนั่นเองนะห้องสุดท้ายเนี่ยมันจะฆ่าค่อนข้างยากนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องค่อยๆตีไปเรื่อยๆหาจังหวะฆ่าแล้วทีนี้เราฆ่าลูเซียได้หนึ่งตัวเนี่ยมันจะง่ายขึ้นแล้วนะครับอ่ะแล้วก็ตอนสุดท้ายเราก็ re skill ฆ่าตัวบอสได้เลยนะครับก็จะจบเลยนะไม่ไม่ต้องรอให้มันเกิดมาใหม่เราค่อยฆ่ามันอีกรอบนะครับเราสามารถฆ่าได้เลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะสำหรับ monster ที่ใช้แล้วก็วิธีการเล่นนะครับอ่ะทีนี้มาดู rune กัน นะครับสำหรับตัวอลิสหรือว่าป้าไฟเนี่ย ก็เป็นเซตเดิมเลยนะครับ เป็นเป็น swift สาย defense นะครับนี่ก็จะเป็น speed def def นะครับเนี่ยเนี่ย speed def def เหมือนเดิมนะครับ ก็เน้นไปที่ความถึกเอามาลงหอนะครับเวโรมอสนะครับเป็นอันนี้เป็น ไว โอ กับ Energy นะครับเป็น Speed เอช พี เอช พี เนาะนี่ Speed เอช พี เอช พี นะครับไม่ ไม่ได้เป็นตัว Crit Damage นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครคิดว่าไหวจะเล่นตัว Crit Damage ก็ได้เหมือนกันตั้งแต่จริงๆผมว่าใช้ตัว Crit Damage เนี่ย น่าจะดีกว่านะครับเพราะว่าเราอ่ะ เรามีตัว เรามีตัวลด damage อยู่แล้ว damage มันไม่ได้เข้าเยอะนะอ่าจริงๆ จริงๆใช้ตัวเนี้ยดีกว่า เพราะว่า เราจะได้ เราจะได้เร่ง damage ในตอนสุดท้ายได้ด้วยนะครับเผื่อที่เผื่อว่าแบบเราทำเกราะแตกใส่บอสได้อย่างเงี้ยเราเราก็เอาเวโรมอสโดดไปอย่างเงี้ยติด cri มันก็จะแรงเนาะเพราะว่า skill สองมันตามเลือดเป้าหมายอยู่แล้วนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นใช้เป็นตัวนี้ ก็จะ work กว่านะครับอ่าต่อไปเป็นคิงลมนะครับอันนี้ก็ วาย โอ ผสมนะครับ วาย โอ ผสมเป็น Speed เอช พี เอช พี นะอันนี้ผมทำมาเร็วเพราะว่า รู้สึกว่าตอนนั้นผมแก้เอาไปลงชั้นแปดมั้งหมดผมก็เลยทำมาค่อนข้างเร็วนะครับเป็นร้อยเป็น วาย โอ ร้อยแปดสิบนะครับอ่าโฮมูลมืดออกเป็นตัวสุดท้ายนะ วาย โอ ผสมนะครับเป็น Speed เอช พี เอช พี มีแม่นนะครับ อ่าแล้วก็สุดท้าย Amber นะครับซึ่ง Amber เนี่ยเป็น วาย โอ Will อันนี้ชุดเดิมเลยไม่ได้แก้อะไรเลยนะครับ วาย โอ Will Speed เอช พี เอช พี เนาะก็ถึกไวแม่นนะครับออกเป็นออกหลังตัวออกหลังพวกลบ buff นั่นเองนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ทีม monster แล้วก็วิธีการเล่นนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ไปเราไปดูในห้องกันครับ